สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์แหนมขับเทรลเลอร์มายังไงเนาะน้ำมันหมดกลางทางนี่ <laughs> โอ้พี่น้อง ทีมงานเราครับผม แม่ขับเทรลเลอร์เจ้าคุณปูครับผม <laughs> สภาพโชเฟอร์ครับ เฮ้ยขับยังให้น้ำมันหมดบอกหน่อยดิ
โอ้ย หมดกาอากาศเลย
หมดกลางอากาศเลยบ่ ลืมดูเหรอ
ลืมดูน้ำมัน
โอ้ <laughs> จานแหนมเรา เทรลเลอร์หัวยาว น้ำมันหมดนี่ สงสัยจะต้องแยกครับ แหนมดูด้วยเครื่องอะไร ฮะ ดูดิเป็นเครื่องอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่6 ปี 1มั้ง
ฮะ
6 ปี 1
ใช่เหรอ ฮีโน่อ่ะ
ไม่รู้กัน
ฮีโน่หรืออิสุ
ไม่มีบอก
ฮะ ตัวนี้เหมือนเป็นอ๋ออิสุ
ไม่โดนจริง
165
ๆนั่นแหละเราว่า
6BD 165ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอน้ำมันครับผม เอาน้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้วเอาน้ำมันเร็ว โอ้
ขับรถ
ก่อนน้ำมันจะมารอตั้งนาน
ทำไมไม่ดู น้ำมันเลยขับรถอ่ะ
ไหนเอาน้ำมัน
มาเอาน้ำมัน
เอาถังมายกถัง
มันไม่ต้องไอ้นี่เหรอแยกเหรอ
ก็ไม่รู้ไปดูก่อน
เอาเองเอานี่ใส่นี่เลย ไม่ต้องน้ำมันไปใส่เลยแต่ต้องคอย โอ้โห แสดงว่าทางกับสายมันลอยอ่ะ
ระดับน้ำมันไม่ได้ ระดับมันต่ำเกินมันไม่ดูด
ไม่สายน่ะมันพ้นน้ำมันไง
กดแล้วกดแล้ว
มาแทนนะ มันก็เท่าเดิม
ฮะ เอาไปเทรวมกันไปให้มันเยอะๆหน่อย โอ้ยน้ำมันมันน้อยแท้ มันไม่มีแรงดันนะดิ
นี่น้อยกว่าเทรวมกันหมด
เฮ้ยระวังรถไปเทข้างหน้าดิเทฝั่งนี้
เนี่ยมันน้อยกว่า กับ อะไรกันไม่รู้
เอา
อ๋อทำไมไม่ยกขึ้น ไอ้ยกขึ้นมันสูงกว่านั้นก็ได้จะได้เทลงง่ายๆหน่อย เราก็ดูแล้วดูรอบดูแล้วว่าน้ำมันหนักถึงด้านไหม
ถังน้ำมันไม่ได้อยู่กับตัวถังครับ ใช้แกลลอน เสียบข้าง แล้วเทรลเลอร์คันใหม่เมื่อไรจะทำอ่ะ
เนี่ยแหละกำลังจะเอากระบะไปขายแล้วเดี๋ยวก็ทำแล้ว
เอากระบอกไปขายอะไรจะทำแล้วเอาใส่ไป เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะต้องแยกหรือเปล่า ตาดูสิ ตาอีกตาอีก
เอ็งอย่าปล่อย
ฮะ กุญแจก็ไม่ได้เอามา